สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำคลิปป้อนนะคะ อาหารเสริมนะคะ พี่ฝ้ายกับพี่เย็นเนาะนะคะ วันนี้มีข้าวเหนียวนึ่งนะคะแช่น้ำอัญชันนะคะ น่าทานมากเลย อร่อยมากเลย แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลก้อนนะคะ อยู่ข้างในนี่นะคะ เป็นน้ำตาลก้อนแบบนี้นะคะ มันก็จะละลายผสมกับข้าวเหนียวเนาะนะคะ เป็นอาหารเสริมให้พี่เย็นนะคะบำรุงพี่เย็นก่อนนะคะ ช่วงนี้เนาะนะคะ แล้วก็มีงานะคะ เมื่อวานนะคะ น้องไม่ทานงาไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าแม่ควานนะคะคั่วงาไม่สุกหรือว่าคั่วงาไหม้หรือเปล่านะคะ ก็คืออันนี้ไปดูสูตรใน YouTube มาใหม่นะคะ วิธีการคั่วงาก็เลยนะคะนำมาคั่วใหม่นะคะ แล้วก็ป้อนให้น้องๆให้พี่เย็นนะคะ ทานอีกนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ชมเนาะนะคะ ก็แม่ควานไม่มีคนช่วยถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อควานช่วยแล้ว เดี๋ยวแม่ควานจะไปป้อนนะคะ พี่เย็นก่อนนะคะ เนี่ยนะคะเป็นข้าวงานะคะ แล้วก็น้ำอัญชันนะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่หัวอาหารนะคะ คือแม่ควานลองให้ทานเมื่อกี้นะคะ น้องก็ทานดีนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานถือละกล้องให้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานเอาไปป้อนน้องเย็นก่อน แล้วก็เราค่อยแบ่งน้องฝ้ายทีหลัง เพราะว่าพี่ฝ้ายอ้วนแล้วนะคะ เราจะขุนน้องเย็น พี่เย็นจ้าสวยก่อนสองขาทำงานสองขาก่อนจ้าสวยสองขา
จ้า
กินเวอร์เลยพี่ฝ้ายรอก่อนนะให้น้องกินก่อนเดี๋ยวน้องให้กินโรยงาลูกหมามาด้วยไงวันนี้กินงาคู่อะนะคะเดี๋ยวแบ่งพี่ฝ้ายด้วยพี่ฝ้ายหิวรอหิวเดี๋ยวแบ่งพี่ฝ้ายด้วยวันนี้กินแสดงว่าแม่ควานทำถูกสูตรนะคะ เดี๋ยวไปเอามาเพิ่ม
เออ
น่าทานมากๆนะคะ นี่เลย น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ข้าวเหนียวอัญชันนะคะ กับ มะพร้าวอ่อนจ้าสวยเสียง จ้า
ดูตาดิ
เยิ้มเลยนะพี่เย็น อร่อยมาก เดี๋ยวแบ่งพี่ฝ้ายด้วย พี่ฝ้ายรอ แป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> เย็นตามแบบ <laughs> รีบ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 เลย ก็ป้อนอาหารเสริมเป็นข้าวเหนียวเนาะ นะคะแล้วก็มีกล้วยนะคะ คุณแม่ FC ท่านใดอยากจะป้อนกล้วยน้องๆนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้คือตอนนี้เราบำรุงน้องเย็นก่อนนะคะ ให้น้องแบบ มีกำลังนะคะ แข็งแรง นะคะ ตอนนี้ก็พ่อควาน จะสั่งซื้อฟางแต่ว่ายังซื้อไม่ได้เลยนะคะ บอกว่าพี่จิมไม่มีขายนะคะ ตามเพจ นะคะเดี๋ยววันหลังนะคะ ถ้าได้เข้าไปในตัวเมืองหรือในอะไรนะคะจะลองไปถามดูร้านย้อมผ้า ได้อีกจานแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะ แซ่บอย่าบอกใครจ้าสวยเสียง โอ้ หอมมาก พี่เย็นเอ้ยพี่เย็น <laughs> สูงก่อน พี่ป้ายรอแล้วหนึ่ง สูง เดี๋ยวแบ่งพี่ด้วยพี่น้ำลายไหลย้อยแล้วหนึ่งสวัสดีรอแล้ว สงสารสงสารคนตาเหล่ๆ โอ้ยลูกค้าโอ้สงสารจังเลยพี่ฝ้าย ฝ้ายเรากินกล้วยให้น้อง หมดแล้วโอ้โหแบบ กินมากหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วนะคะในพริบตา ข้าวเหนียวนะคะ หมดเกลี้ยงนะคะแซ่บมากเลยนะคะก็นะคะวันนี้บำรุงน้องเย็นนะคะก็ขอบคุณนะคะ วัตถุดิบนะคะจากคุณแม่ใหม่ด้วยนะคะวันนี้อร่อยฟินเวอร์นะคะพี่เย็นบอกนะคะ <laughs>